การสร้างสูตรและการแก้ไขสูตรนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นสูตรแบบง่ายก่อนนะสูตรพื้นฐานทั่วไปที่เป็นบวกลบคูณหารนะคะ แต่ว่าเวลาคูณเราจะใช้เครื่องหมายดอกจันนะคะ ถ้าหารเราจะใช้เครื่องหมายสแลชหรือเครื่องหมายขีดทับนะคะ วิธีทำวิธีใส่สูตรทำยังไงก็ใส่ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับไปก่อนนะคะ อย่างเช่นเท่ากับ เอ สอง เอ สอง ก็คือมีการอ้างอิงเซลล์นะคะ อ้างอิงเซลล์ช่องนี้นะคะ เอ สอง ในนี้นะคะ บวกกับ เอ สาม นะคะ Excel จะมีการอ้างอิงเซลล์ตามนี้ โดยจะแยกสีให้เรียบร้อย เอ สอง เป็นสีน้ำเงินคือตรงนี้นะคะ เอ สาม เป็นสีแดงก็คือตรงนี้นะคะ เมื่อพิมพ์สูตรเสร็จแล้วก็ Enter นะคะ หรือเราสามารถอ้างอิงเซลล์โดยเอา เอ สอง นะคะ ไปบวกกับเลข สิบ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราต้องการแก้ไขเราสามารถดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิกที่ช่องเซลล์นะคะ แล้วก็แก้ไขสูตรได้เลยนะคะ หรือจะไปแก้ไขที่ช่องเซลล์ข้างบนนะคะ มาแก้ไขช่องเซลล์ที่ข้างบนก็ได้นะคะ การลบก็เหมือนกันก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อน เท่ากับค่าในช่องเซลล์ เอ สอง ลบกับ เอ สาม แล้วก็ Enter เท่ากับช่องเซลล์ เอ สอง ลบ สิบ นะคะ หรือการคูณก็เท่ากับ เอ สอง คูณก็คือใส่เครื่องหมายดอกจัน เอ สาม แล้วก็เท่ากับ หรืออช่อง เอ สอง คูณกับ สอง นะคะ แล้วก็ Enter หรือถ้าเราต้องการแก้ไขคูณ สี่ นะ แล้วก็ Enter การหารก็เหมือนกันก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เอ สอง หารใส่เครื่องหมาย slash นะคะ เอ สาม แล้วก็ Enter เท่ากับ เอ สอง หาร สาม แล้วก็ Enter แบบนี้ก็ได้นะคะ การใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็คือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Enter ก็จะขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะคะ การยกกำลังนะคะ ก็ใส่เท่ากับ เอ สอง ยกกำลังเครื่องหมายยกกำลังอยู่ที่ปุ่มเลขหกนะคะ ยกกำลัง ห้า แล้วก็ Enter นะคะ อันนี้ก็คือการใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหาร การใช้สูตรพื้นฐานที่เราพิมพ์เองนะคะ